สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวคาเฟ่ที่สมุทรสงครามค่ะ เป็นคาเฟ่ที่สวย ขนมอร่อย เครื่องดื่มดีค่ะ ขนมที่เราสั่งนะคะ นี่คือชีสพายมะยงชิดค่ะ เป็นของที่ขึ้นชื่อของร้านเลยนะคะ ตัวมะยงชิดแล้วก็น้ำมะยงชิดนี่สดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวขนมชีสพายก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ได้ทานจานนี้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ที่ร้านต้นไม้และใบผักนะคะ เขาก็ปลูกต้นไม้และผักเองค่ะ แล้วนำมาใช้เป็นทำอาหารให้ทานนะคะ นี่มีดอกอัญชันด้วย วันนี้เราไม่ได้ดื่มกาแฟค่ะ เพราะบ่ายแล้วนะคะ เราก็สั่งขนมกับเครื่องดื่มค่ะ ส่วนเมนูอันนี้นะคะต้องราดน้ำมะยงชิดลงไป เมนูที่สองก็คือสำหรับเมนูต่อไปนะคะ ถ้วยนี้เป็นไอศครีมค่ะ ไอศครีม coco float ค่ะ ก็คือไอศครีมกะทิในน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนี่ก็ชื่นใจมากๆเลย ส่วนเนื้อไอศครีมก็เข้มข้นนัวๆเลยนะคะ ด้วยกะทิค่ะ ส่วนเมนูต่อไปอันนี้ก็คือ ส่วนถ้วยนี้นะคะ เป็นแบบขนมไทยๆค่ะ ทับทิมกรอบไอศครีมค่ะ ก็ได้รสชาติของทับทิมกรอบ หอมหวานชื่นใจ ใส่แห้วมาด้วย แล้วก็ถั่วแดงด้วยนะคะ ส่วนตัวไอศครีมก็หวานมันอร่อย สดชื่นเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อดับร้อน นี่นี่ตัวไอศครีมค่ะ นี่ทับทิมกรอบกับถั่วแดงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีดอกอัญชันตกแต่งมาให้สวยงาม แล้วตรงนี้ก็คือแห้วค่ะ แห้วก็หวานมัน มันมันอร่อย ส่วนในเนื้อทับทิมก็เป็นแห้วนะคะ เป็นเนื้อแห้วเลย ฝีมือขนมไทยเลยค่ะ ของเจ้าของร้านท่านทำเองนะคะ นี่ก็ตัวทับทิมกรอบ รสดีมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งมาพอให้เย็นชื่นใจค่ะ นี่นะคะร้านต้นไม้และใบผักค่ะ อยู่ในสวนสวยๆค่ะ ตกแต่งก็มีสไตล์ก็ดีนะคะ ดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ร้านสะอาดสะอ้านสวยงาม ส่วนที่ตั้งก็อยู่ริมถนนเลยค่ะ